ขายครับ บ้านเดี่ยว2ชั้น 3ห้องนอน2ห้องน้ำบรรยากาศดีมากพื้นที่100ตารางวา อยู่ในเมืองเลยครับนนทบุรี สนใจติดต่อ inbox มาได้ครับสอบถามรายละเอียดได้ครับ ขายในราคา 2,900,000 บาท ต่อรองหน้างานได้เลยครับ